Oneplus Nord 2 5G อัปเกรดให้ทรงพลังยิ่งขึ้น กับประสบการณ์ AI เทคโนโลยีบนสมาร์ทโฟนที่ยอดเยี่ยม เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่หลามจิโกไอทีครับ วันนี้ขอต้อนรับการมาของ Oneplus Nord 2 5G โอ้โห จากความสำเร็จของ Oneplus Nord รุ่นแรกเมื่อปีที่แล้วนะครับ กับรุ่นย่อยๆที่ตามมานะครับทำให้ผู้คนทั่วโลกนั้นได้รู้จักกับ Oneplus Nord มากยิ่งขึ้น มาปีนี้ครับ Oneplus ก็เลยเน้นเรื่องของการออกแบบดีไซน์ Oneplus Nord รุ่นใหม่นะครับ ซึ่งก็คือ Oneplus Nord 2 5G ตัวนี้นะครับ เน้นเป็นพิเศษ คอนเซปต์หรือว่าสโลแกนของ Oneplus Nord 2 5G ก็คือ AI Lite Flagship ซึ่งต้องการจะเน้นเรื่องของ AI เลยนะครับ ว่าให้ผู้ใช้สมาร์ทโฟนนั้นได้รับประสบการณ์ในการใช้ AI เทคโนโลยีที่ยอดเยี่ยมบนโทรศัพท์มือถือ โดยทั่วไปแล้วนะครับ ชิปเซ็ตบนมือถือเนี่ยมีระบบ AI อยู่แล้ว แต่เป็นระบบ AI ที่เป็น standard ที่ทางผู้ผลิตชิปให้มา สิ่งที่แบรนด์ต่างๆทำได้ก็คือ พยายามปรับจูนซอฟต์แวร์ของตัวเองนะครับ ให้ไปเรียกใช้ความสามารถของ AI ที่มีเป็น standard อยู่เนี่ยให้ทำงานได้มากที่สุด แต่ OnePlus คิดไกลกว่านั้นครับ เขาไปร่วมมือกับผู้ผลิตชิปอย่าง MediaTek เลย เอาชิปรุ่นใหม่ล่าสุดตัวท็อปสุดของ MediaTek นั่นก็คือ MediaTek Dimensity 1200 เอาชิปตัวนี้นะครับมาทำ custom ครับ ปรับปรุงระบบ AI กับปรับปรุงการทำงานทั้งหมดของชิปทำออกมาจนกระทั่งกลายเป็นชิปรุ่นที่เป็น custom พิเศษครับ นี่คือ MediaTek Dimensity 1200 AI มีคำว่า AI ปิดท้ายด้วยนี่ พอชิปเซ็ตนะครับ ถูกจูนให้เข้ากับซอฟต์แวร์หรือ ROM ภายในเครื่องมาก ๆ แล้วนะครับ มันสามารถเข้าไปช่วยการทำงานได้แทบทุกส่วนของเครื่องเลย ตั้งแต่หน้าจอครับ Optimize หน้าจอให้ดียิ่งขึ้น การประมวลผลก็เร่งการประมวลผลให้ดียิ่งขึ้นไปอีก เรื่องของกล้องแต่เดิมเนี่ยมี AI เข้าไปช่วยอยู่แล้ว คราวนี้ AI ไปทุกซอกทุกมุมของการถ่ายภาพเลย ทั้งการถ่ายภาพนิ่ง ถ่ายวิดีโอทำ HDR Night Mode และโหมด Filter Effect ต่างๆ เข้าไปช่วยในทุกๆส่วนให้ดียิ่งขึ้น แม้กระทั่งแบตเตอรี่เรื่องของการชาร์จ รวมไปถึงการเล่นเกมด้วยนะครับ AI ก็ยังเข้าไปช่วยการทำงานด้วย เพราะฉะนั้น Oneplus Nord 2 5G ตัวนี้จึงเป็นมือถือที่ไม่ธรรมดาเลย น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ ไปดูpack shot กันก่อนเลย เริ่มต้นที่ดีไซน์ก่อนเลยครับ Oneplus Nord 2 5G นะครับใช้ดีไซน์ที่เป็นคอนเซปต์เดียวกันกับรุ่นพี่เลยอย่าง OnePlus 9 หรือว่า OnePlus 9 Pro ก็คือมีแผงกล้องหลังเป็นเลนส์ใหญ่ๆ โชว์เลนส์ใหญ่ๆ 2 เลนส์แล้วก็ตัวแผงกล้องหลังก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวบอดี้ด้วย รุ่นนี้นะครับฝาหลังเขาจะเป็นแบบผิวด้าน ซึ่งเป็นข้อดีคือไม่เป็นรอยนิ้วมือ แล้วก็มีสัญลักษณ์ของ OnePlus อยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับสีที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับนี่คือสี Grey Sierra เป็นสีเทาที่ให้อารมณ์เหมือนกับรถสปอร์ตตอนนี้รถสปอร์ตกำลังฮิตนะสีแบบนี้นะสีเทาๆเหมือนสีพ่นรองพื้นแล้วยังไม่ได้พ่นสีจริง <laughs> อารมณ์แบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งให้เลือกนะครับนั่นก็คือสี Blue Haze น่าเสียดายตรงที่ว่า Oneplus Nord 2 5G นะครับที่ขายในเมืองไทยเนี่ยคุณผู้ชมจะไม่สามารถเลือกสีได้เพราะว่าคุณผู้ชมจะต้องเลือกตามความจุคือ2สีนี้เนี่ยมี2ความจุเลยนั่นก็คือตัว Blue Haze นะครับสีฟ้าเขียวๆอ่อนๆนะครับออกน้ำทะเลนิดๆนะครับพื้นผิวสวยมากนะเหมือนกระเบื้องพอร์สเลนเลยนะครับตัวนั้นจะมาพร้อมกับความจุ RAM 8 GB ROM 128 GB ราคา 17,990 บาทในขณะเดียวกันครับสี Grey Sierra ตัวนี้สีเทานะครับจะเป็นอีกความจุหนึ่งนั่นก็คือ RAM 12 GB ROM 256 GB ราคา 18,990 บาทเรียกได้ว่าคุณเลือกสีไหนคุณก็ต้องเลือกความจุนั้นด้วยและราคานั้นด้วยนะครับ สิ่งที่ผมชอบในดีไซน์ของ OnePlus นะครับนั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นวัสดุนะครับหรือว่า finishing ของงานเนี่ยเขาทำได้ดีจริงๆคือเขาใช้ความพิถีพิถันในการทำเนี่ยเหมือนกับสมาร์ทโฟนรุ่นเรือธงเลยตัววัสดุจะดูดีงานประกอบจะดูแน่นจับแล้วจะรู้สึกถนัดมือคือคุณจับมือถือ OnePlus เนี่ยคุณจะรู้เลยว่างานของเขาเนี่ยเนียบจริงๆนะครับรายละเอียดดีมากๆ มาดูเรื่องของหน้าจอกันบ้างครับ แน่นอนครับ จอจาก OnePlus ก็ต้องเป็น Fluid AMOLED เป็นจอที่เป็นลิขสิทธิ์ของ OnePlus โดยเฉพาะนะครับ นี่คือหน้าจอ Fluid AMOLED ขนาด 6.43 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus และมาพร้อมกับ Refresh Rate 90 Hz ครับ เพื่อการเคลื่อนไหวที่ smooth สุดๆเลย พอ OnePlus ไปร่วมมือกับ MediaTek นะครับทำชิปเซตที่มีระบบ AI ระบบ AI นั้นสามารถมาช่วยการทำงานของหน้าจอได้ด้วย เขาเรียกว่า AI Enhanced Display ทำ3เรื่องด้วยกันครับ 1 คือ AI Color Boost ช่วย boost แสง ช่วย boost สีสันบนหน้าจอให้สดใสนะครับ 2 ก็คือ AI Resolution Boost ช่วย Boost Resolution หรือความละเอียดของหน้าจอให้คมชัดมากยิ่งขึ้น หน้าจอตัวนี้จึงเป็นหน้าจอ Full HD Plus ที่คมกว่า Full HD Plus โดยทั่วไป และเรื่องที่ 3 ก็คือ Smart Ambient ครับ การใช้งานในสภาพแสงต่างๆนะครับ ระบบ AI เนี่ยจะเข้ามาควบคุมการปรับความสว่างของหน้าจอ ให้ชาญฉลาดและแม่นยำมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าคุณจะใช้งานกลางแจ้ง หรือว่าจะใช้งานในร่ม หรือสภาพแสงแบบไหนก็ตามแต่ สามารถปรับได้อย่างแม่นยำและก็รวดเร็วมากๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะครับในหน้าจอตัวนี้นะครับ ก็คือเขามีปุ่มด้านข้างที่เรียกว่า Alert Slider นี่เป็นปุ่มที่ 3 ทิศทางนะครับผลักขึ้นบนสุดนี่จะเป็นแบบโหมด Silent นะครับผลักลงมา 1 ล็อกจึ๊กหนึ่งจะเป็นโหมดสั่นครับ แล้วก็ผลักลงมาข้างล่างสุด จะเป็นโหมด Ring ก็คือเปิดเสียงทั่วไป ซึ่งทำให้เราสามารถสั่งงานได้ง่ายกว่าเดิม มาถึงเรื่องของสเปคกันบ้างครับ Oneplus Nord 2 5G อย่างที่บอกไปตอนต้นก็คือเป็นการร่วมมือกันระหว่าง OnePlus กับ MediaTek นะครับทำให้ออกมาเป็นชิปตัวนี้ครับ MediaTek Dimensity 1200 AI นี่มีคำว่า AI ตามท้ายด้วย เพราะว่าชิปตัวนี้จะไม่เหมือนกับ Dimensity 1200 ที่อยู่ในมือถือยี่ห้ออื่นๆ เป็นความร่วมมือกันพิเศษโดยเฉพาะเลย custom มาเพื่อรุ่นนี้โดยเฉพาะ จริงๆแล้วเนี่ยแค่สเปคของ Dimensity 1200 นะครับก็น่าสนใจแล้ว เพราะว่ามันเป็นชิปรุ่นท็อป มันเป็นชิปรุ่นที่ดีที่สุดของ MediaTek ตอนนี้ เทคโนโลยีที่อยู่ในชิปตัวนี้นะครับน่าสนใจมากๆ ผมจะเล่าให้ฟัง โดยทั่วไปแล้วนะครับชิปเซตบนมือถือเนี่ยเขาก็จะใช้สถาปัตยกรรม ARM ใช่ไหมครับ ที่แบ่งออกเป็น Big Little ก็คือมี 4 แกนเล็ก 4 แกนใหญ่ใช่ไหมครับ ทีนี้ตอนหลังมาเนี่ยคู่แข่งของ MediaTek นะครับอย่าง Qualcomm เนี่ยเขาออกตัว Snapdragon 888 ออกมาเนี่ยโอ้โหเขาไปฉีกวงการโดยที่ไปสร้าง ARM Cortex แกนชนิดพิเศษขึ้นมาที่เรียกว่า X1 MediaTek ก็เลยโอ้ยเราก็ยอมไม่ได้สิ เราก็ต้องไปสู้กับเขาด้วย แต่สิ่งที่ MediaTek ทำเนี่ยชาญฉลาดแล้วก็ประหยัดกว่าเยอะ <laughs> คือไม่ต้องไปสร้าง ARM Cortex แกนใหม่นะครับ ซึ่งจะต้องไปสร้างเป็นสถาปัตยกรรมขึ้นมาใหม่ ซึ่งมันจะยุ่งยาก แต่เดิมเรามีเล็ก 4 แกนใหญ่ 4 แกนอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็คือ A55 เป็นแกนเล็ก ARM Cortex A78 เป็นแกนใหญ่ MediaTek ใช้วิธีนี้ครับ เอา ARM Cortex แกนใหญ่ A78 เนี่ยซึ่งมีอยู่แล้ว 4 แกนนะครับ แบ่งออกเป็น 1 แกนกับ 3 แกน สูตรตัวคูณจะเปลี่ยนไปทันทีจาก4คูณ4เป็น1คูณ3คูณ4แทน แกนที่แยกออกมาเนี่ย A78 ที่แยกออกมาตัวนี้จะเป็นแกนความเร็วสูงพิเศษนะครับ จะมี speed clock สูงถึง3 กิกะเฮิรตซ์เอาไว้รองรับงานที่แบบว่าต้องการประสิทธิภาพสูงมากๆ มันช่วยเร่งขีดจำกัดของชิปเซตตัวนี้ให้ไปได้ไกลมากขึ้นกว่าเดิม อีก 3 แกนครับ ก็เป็น A78 เหมือนกัน แต่ speed clock จะอยู่ที่ 2.6 กิกะเฮิรตซ์เอาไว้รับงานระดับกลางๆ งานทั่วๆไป ส่วนงานแบบ basic เลย ก็ให้เป็นหน้าที่ของ A55 นั่นก็คือ 2.0 กิกะเฮิรตซ์ทั้ง 4 แกนนั่นเอง มันจึงทำให้ประสิทธิภาพในการประมวลผลของ Dimensity 1200 AI ตัวนี้นะครับทำได้ดีกว่าเดิมมากๆ speed ในการประมวลผลดีกว่าเดิมมากๆ ทำงานได้อย่างรวดเร็วทันใจตอบสนองได้อย่างฉับไวเลยทีเดียวนะครับ แค่นี้ก็น่าสนใจแล้วเห็นไหม นี่ยังไม่รวมที่เขาไปร่วมมือกับ OnePlus แล้วออกมาเป็น AI ซึ่งสามารถไปช่วยทุกเรื่องของสมาร์ทโฟนตัวนี้นะฮะตั้งแต่หน้าจอยันเป็นเรื่องเกมเลยนะครับ อันนั้นที่เล่าไปแล้ว เดี๋ยวไปดูเรื่องกล้องโอ้โหจะสุดเลยนะครับ มันลงไปในทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ เรื่องของ 5G ก็น่าสนใจครับ MediaTek Dimensity 1200 AI ตัวนี้นะครับ เป็นโมเด็ม 5G ที่เป็นเทคโนโลยีใหม่สุดสูงสุดของ MediaTek ตอนนี้นะครับ ซึ่งเขาจะทำให้เราสามารถใส่ซิม 5G ได้ 2 ซิมเลย แล้ว 2 ซิมนี้เนี่ยจะ support Stand Alone ทั้ง 2 ซิมเลยนะ คือบ้านเราเนี่ยตอนนี้ระบบ 5G นะครับ ผู้ให้บริการเนี่ยกำลังทยอยอัปเกรดเป็นระบบ Stand Alone อยู่ ถ้าหากคุณสามารถใช้งาน 2 ซิม 5G แล้วเป็น Stand Alone ทั้งคู่ Dual SIM Dual Standby คุณจะได้ประสิทธิภาพในการดาวน์โหลดข้อมูลที่เต็มประสิทธิภาพมาก ๆ ตัวนี้สามารถดาวน์โหลดได้สูงสุด 2.95 กิกะบิตต่อวินาที ถือว่าประสิทธิภาพดีมาก ๆ เลยในเรื่องของระบบ 5G ครับ แรมรุ่นนี้มี 2 ความจุนะครับ 8 กับ 12 กิก เป็นแรม LPDDR4X ทั้งคู่เลย แล้วก็ ROM นะครับ ก็มี 2 ความจุเหมือนกัน 128 กิกกับ 256 กิกนะครับ ซึ่งเป็น ROM แบบ UFS 3.1 ผมเข้าไปดูในสเปคนะครับ UFS 3.1 ที่ใช้ใน OnePlus Nord 2 5G ตัวนี้นะครับ เป็นแบบ Dual Channel ด้วย ให้ speed ในการอ่านและเขียนข้อมูลที่เร็วเป็นพิเศษเลย ลอง test ด้วย Android ดูนะครับ เขาจะสามารถเขียนข้อมูลได้ถึง 900 กว่าเมก per sec นะครับ ส่วนอ่านข้อมูลเนี่ยไปนู่นเลย 1,600 กว่ากว่าเมกต่อวินาทีเลยทีเดียวนะครับ ถือว่ามี speed ในการอ่านและเขียนข้อมูลที่สูงมาก ๆ นะครับ แบตเตอรี่ 4,500 มิลลิแอมนะครับ มาพร้อมระบบชาร์จเร็ว Warp Charge 65 นี่เวลาชาร์จนี่มันจะดังวาบวาบวาบอย่างนี้เลย <laughs> นะฮะ ระบบ Warp Charge 65 นี้สามารถชาร์จแบตจาก 0 ถึง 100%นะครับ ได้ภายในเวลาต่ำกว่า 35 นาทีโอ้ชาร์จเร็วมากๆ แล้วก็มีระบบ slow charge ด้วยสำหรับคนที่ชอบเสียบชาร์จในยามค่ำคืน เสียบตลอดคืนแล้วตื่นเช้ามาจะได้มีแบตใช้เต็มๆใช่ไหมพอแบตมันชาร์จมาถึงสักประมาณ 97% ที่เหลือเนี่ยเขาจะเริ่ม slow charge ละตึ๊ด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 ค่อยๆ เฉลี่ยเข้าไป เพื่อให้ cycle แบตเนี่ยอายุการใช้งานแบตเนี่ยนับน้อยลงด้วย ได้ใช้งานแบตได้นานขึ้น แล้วอุณหภูมิก็ควบคุมได้ง่าย แล้วชาร์จลากไปจนถึงเช้า ดึงออกมาปุ๊บก็ 100%เต็มไม่ต้อง recharge ซ้ำหลายรอบนะครับ ซึ่งจะช่วยยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ได้เป็นอย่างดี ทั้งหมดนี้นะครับ รันอยู่บน Android 11 ครอบทับด้วย Oxygen OS เวอร์ชัน11.3 นะครับ ซึ่ง OnePlus เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่การันตีและรับประกันกับคุณว่า คุณจะสามารถอัปเดตเฟิร์มแวร์ของคุณได้ 2 ปีต่อเนื่องกันแน่นอน 2 เวอร์ชันแน่นอน และได้อัปเดตเฟิร์มแวร์ใน patch ความปลอดภัยอีก 3 ปีต่อเนื่องแน่นอนไม่มีบิดพลิ้วนี่นะครับ เพราะฉะนั้นสบายใจได้ ต่อไปเป็นสเปคของกล้องครับ Oneplus Nord 2 5G ตัวนี้นะครับ จัดสเปคกล้องมาเรียกว่าไม่เกรงใจรุ่นพี่อย่าง OnePlus 9 หรือ OnePlus 9 Pro เลยนะครับ จัดสเปคมาซะเต็มที่เลย แทบจะเป็นเรือธงอยู่แล้วในเรื่องของสเปคกล้องนะครับ เริ่มจากกล้องหน้าก่อนเลย กล้องหน้าตัวนี้นะครับ ความละเอียด 32 ล้านพิกเซล ละเอียดสูงสุดเท่าที่ OnePlus เคยจัดมาในกล้องหน้าแล้ว ใช้เซ็นเซอร์เป็น Sony IMX 615 ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์คุณภาพสูง ข้อดีของเซ็นเซอร์ Sony IMX 615 คือมันมีระบบ EIS หรือว่ากันสั่นแบบอิเล็กทรอนิกส์มาด้วย ซึ่งถ้าชิปเซตของรุ่นนั้นนะครับ ถ้าหากผู้ผลิตเนี่ยเลือกชิปเซตมาที่ไม่สามารถไป enable EIS ของกล้องหน้าได้ คุณก็จะไม่ได้นะ แต่ตัวนี้อย่างที่บอกครับ นี่คือ Dimensity 1200 AI เป็นสเปคสูงสุดของ MediaTek แล้ว สามารถ enable EIS หรือว่ากันสั่นที่กล้องหน้าให้กับกล้องหน้าของรุ่นนี้ได้ เพราะฉะนั้นคุณก็จะได้กันสั่นที่กล้องหน้าเพิ่มมาด้วย สไตล์การถ่ายภาพเซลฟี่ของ Oneplus Nord 2 5G นะครับ ก็จะเน้นเรื่องของการปรับสภาพแสงและโทนสีให้ดูเป็นธรรมชาติมากที่สุด ส่วนเรื่องความละเอียดของผิวเนี่ยคุณอาจจะต้องไปปรับเพิ่มเองนะครับ standard เขาจะมาแบบประมาณหนึ่งไม่ให้ ซึ่งมันก็จะดูเป็นธรรมชาติดีนะครับ และมีฟีเจอร์พิเศษก็คือ Group Shot 2.0 นี่เป็นเวอร์ชันใหม่แล้วนะครับ Group Shot เนี่ยมันจะแสดงให้เห็นว่ากล้องหน้าของ Oneplus Nord 2 5G ตัวนี้เนี่ยสามารถโฟกัสคนที่อยู่ในเฟรมเดียวกันได้ถึง 5 คน อันนี้เป็นความสามารถของกล้องหน้าเขาเลยนะ เดี๋ยวผมจะทดลองดูว่าช่วงนี้คือยุคโควิดแบบนี้เนี่ยเราจะมายืนเซลฟี่กัน 5 คนเนี่ยทุกคนต้องใส่แมสกันอย่างแน่นหนาเลยนะ แต่เราจะสาธิตให้ดูว่ากล้องหน้าของเขาเนี่ยมันสามารถโฟกัสได้พร้อมกัน 5 คนในเฟรมเดียวเลยนะครับ แบบนี้เลย เป็นไงเจ๋งนะนี่ ต่อด้วยกล้องหลังครับ Oneplus Nord 2 5G นะครับมาพร้อมกับกล้องหลัง 3 ตัว เลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล เลนส์ ultra wide 8 ล้านพิกเซล และเลนส์ mono 2 ล้านนะครับ จุดเด่นของเขาคือตัวเลนส์หลักครับ นั่นก็คือเซ็นเซอร์ Sony IMX 766 นะครับ Sony IMX 766 ตัวนี้นะครับ เป็นเซ็นเซอร์ที่มีความสว่างมากกว่าเซ็นเซอร์รุ่นเดิมอย่าง IMX 586 เนี่ยถึง 56% รับแสงได้มากขึ้น กินแสงน้อยลง จึงทำให้เป็นเซ็นเซอร์ที่มีคุณภาพสูงกว่าเดิมมาก ๆ พอมารวมกันกับฟังก์ชัน AI Photo Enhancement นะครับ ที่ใช้ความสามารถของชิป Dimensity 1200 AI นะครับ ที่ custom ร่วมกันกับทาง OnePlus นะฮะ ช่วยให้การถ่ายภาพนิ่งบนกล้องหลังของรุ่นนี้นะครับทำได้ดียิ่งขึ้นไปอีก เฉลี่ยแสงได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ความคมชัด สีสันก็ทำได้ดียิ่งขึ้นด้วย ลองไปดูภาพถ่าย basic ตอนกลางวันนะครับ เฉพาะภาพนิ่งของทั้ง 3 กล้องจาก Oneplus Nord 2 5G ตัวนี้ดูครับ จากนั้นเรามาต่อกันด้วยการถ่ายภาพในโหมดกลางคืนกันครับ โหมดกลางคืนของ Oneplus Nord 2 5G ก็คือ Nightscape Ultra พอ Sony IMX 766 เซนเซอร์ตัวนี้มันมีความสว่างมากขึ้น การถ่ายภาพ Night Mode ก็สว่างมากขึ้น และเปิดชัตเตอร์เร็วขึ้นได้ด้วย มันช่วยเร่งความคมชัด ในขณะที่ความสว่างก็ดีขึ้นด้วย ภาพตอนกลางคืนจึงดีขึ้นมากๆเลยนะครับ และมี Night Portrait ด้วย นี่ ถ่าย Portrait ตอนกลางคืนนะครับ ก็ได้ภาพสว่างสดใส เจอเม็ดไฟหรือแสงที่ลอดมาในตอนกลางคืนก็ได้เป็นโบเก้เม็ดใหญ่ๆ ดูสวยงามมากเลย เรื่องของการถ่ายวิดีโอครับ เซนเซอร์ Sony IMX 766 ที่อยู่ใน Oneplus Nord 2 5G ตัวนี้นะครับเขามีระบบ OIS ด้วย นั่นก็คือกันสั่นแบบ Optical นั่นเอง กันสั่นแบบ Optical กันสั่นได้ดีระดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่ตัวนี้ดียิ่งขึ้นไปอีก เพราะว่าเขามี AI Video Enhancement นะครับ นั่นก็คือ AI ที่อยู่ในชิปประมวลผลเนี่ยมาช่วยในการถ่ายวิดีโอด้วยทำให้ได้ 2 อย่าง 1 คือเวลากันสั่น AI ก็เข้าไปช่วยอีกนะครับ เข้าไปช่วยเพิ่ม resolution แล้วก็ crop วิดีโอเข้าไปอีกทำให้กันสั่นได้ดีกว่าเดิมขึ้นไปอีก1 step 2 เวลาถ่ายวิดีโอเนี่ยเราจะถ่ายวิดีโอแบบ HDR ได้ครับ คุณผู้ชมการทำ HDR เนี่ยมันต้องถ่ายคร่อมแสง 1 stop และ under 1 stop ใช่ไหมครับ เพื่อที่จะทำแล้วคุณผู้ชมลองคิดดูวิดีโอเนี่ย 30 เฟรม 60 เฟรม ถ้าเราต้องทำ HDR 60 ครั้งใน 1 วินาที ชิปประมวลผลต้องมีความสามารถมากขนาดไหนถึงจะทำแบบนั้นได้ โอ้โห แล้วพอเราถ่ายวิดีโอแบบ HDR ได้นะ คราวนี้นะ จะหมุนถ่ายภาพไปทางไหนก็ตามแต่นะครับ จะย้อนแสงหรือว่าตามแสงก็ตามนะครับ จะเฉลี่ยแสงได้ดีกว่าเดิมมากๆ สีสันความละเอียดคมชัด หรือแม้กระทั่งการถ่ายวิดีโอในที่แสงน้อย ก็จะทำได้ดีมากๆ ไปชมดูครับ ถึงเวลาของการเล่นเกม มาดูกันว่า AI ที่อยู่ใน Oneplus Nord 2 5G ตัวนี้นะครับ ช่วยอะไรในการเล่นเกมบ้าง ไปเล่นเกมกัน ในการเล่นเกมนะครับ เราจะใช้ 2 เกมก็คือเกม Asphalt 9 กับ Genshin Impact นะครับ ผมเปิด Asphalt 9 ขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้คุณผู้ชมได้เห็นว่า การที่เรามีหน้าจอ Fluid AMOLED นะฮะ refresh rate 90 Hz นะครับ แล้วก็ OnePlus เนี่ยใช้ชิป Dimensity 1200 AI เนี่ยนะครับทำให้มันสามารถมา enhance เรื่องของเกมได้ด้วย ภาพในเกมที่เคลื่อนไหวเร็วๆ อย่าง Asphalt 9 นะครับ ฉากขับรถนะฮะ ตัวนี้เนี่ย frame rate สำคัญมากใช่ไหมครับ ก็จะ sync เข้ากับ refresh rate 90 Hz ซึ่งจะได้ภาพที่ smooth มากขึ้นกว่าเดิม การเคลื่อนไหวในเกมภาพเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ก็จะดู smooth มากยิ่งขึ้น ส่วนเกมที่กราฟิกสวยๆ ตระการตาอย่าง Genshin Impact นะครับ เราก็จะเห็นว่าตัว AI ช่วยให้ภาพของเกมเนี่ยละเอียดคมชัดมากยิ่งขึ้น แล้วก็สอดคล้องกับ refresh rate 90 Hz มากยิ่งขึ้น จึงทำให้ประสบการณ์ในการเล่นเกมเนี่ยดีมากเลยนะครับ เฮ้ยจ้า นี่ สิ่งที่ชอบมาก ๆ เลยคือ Dual Speaker ครับลำโพงคู่แบบสเตอริโอเสียงดังดีจริง ๆ คุณผู้ชม เสียงดังเสียงแน่น เสียงดี ยิ่งเวลาเราเอามือมาอังอยู่ข้างๆ เพื่อการเล่นเกมอย่างนี้นะครับ มันเหมือนเป็น chamber เพื่อเพิ่มให้เสียงอะลำโพงเนี่ยมันแน่นขึ้นไปอีก อันนี้ชอบมาก ๆ นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ Haptic Feedback ครับ ระบบสั่น อันนี้เป็นเวอร์ชัน 2.0 แล้วนะครับ Haptic Feedback ก็ช่วยให้การสั่นเนี่ยสมจริง แล้วก็ทำให้การเล่นเกมของเรานั้น ตื่นเต้นเร้าใจมากยิ่งขึ้นครับ เอาเส้นชัย ทั้งหมดนี้คือ Oneplus Nord 2 5G นะครับ เป็นสมาร์ทโฟนที่น่าสนใจมาก ๆ นะครับ เพราะว่าความร่วมมือกันระหว่าง OnePlus กับ MediaTek นะครับทำให้ชิปประมวลผลตัวนี้ถูกออกแบบมาพิเศษเพื่อสมาร์ทโฟนรุ่นนี้โดยเฉพาะ จึงทำให้มันน่าสนใจมาก ๆ นะครับ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ผมยังไม่ได้บอกก็คือ พอใช้ชิปจาก MediaTek ทำให้มือถือรุ่นนี้ราคาไม่แพง นี่ ราคาดีมากนะครับสำหรับสีฟ้า Blue Haze นะครับ รุ่น RAM 8 GB ROM 128 GB ราคา 17,990 บาท ถ้าเป็นสีเทาตัวนี้นะฮะ สี Grey Silver จะเป็น RAM 12 GB ROM 256 GB ราคา 18,990 บาท ซึ่งเป็นราคาที่เหมาะสมสำหรับนักเรียนจบใหม่ นักเรียนนักศึกษา คนจบใหม่ๆทำงาน เพิ่งรับเงินเดือนเป็นครั้งแรก คนที่ work from home อยู่ที่บ้าน คนที่หวังว่าจบโควิดแล้ว เราจะได้ออกไปเที่ยวไปถ่ายรูปสวยๆกันบ้างนะครับ ไปถ่ายวิดีโอทำคลิปทำวิดีโอคอนเทนต์ โอ้โห ใช้ได้ทุกอย่าง ช่วงนี้ก็อยู่บ้านนะครับ ถ่ายรูปแล้วก็เล่นเกมกันไปก่อนนะครับ ช่วงท้ายนี้นะครับ ผมจะอัปเดตเรื่องของราคา Oneplus Nord 2 5G ให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เขาจะมี 2 สี 2 ความจุด้วยกันนะครับ สีฟ้า Blue Haze ตัวนี้นะครับ มีความจุ RAM 8 GB ROM 128 GB นะครับ ราคา 17,990 บาท ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยวันวางจำหน่ายนะครับ จะแจ้งให้ทราบเร็วๆนี้ ส่วนอีกสีหนึ่งนะครับ สีเทา Grey Sierra RAM 12 GB ROM 256 GB นะครับ ตัวนี้ราคา 18,990 บาท จะวางจำหน่ายในวันที่ 26 สิงหาคมนี้นะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับจะวางจำหน่ายเฉพาะช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะครับ ผ่านทาง Lazada Shopee JD Central และ This Shop ครับ และทุกท่านที่ซื้อ Oneplus Nord 2 5G เข้าไปนะครับ คุณสามารถเข้าไปรับบริการหลังการขายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซ่อมแซมเปลี่ยนอะไหล่ตรวจเช็คสภาพเครื่องได้ที่ OnePlus Service Center ที่ MBK Center ชั้น 5 และศูนย์บริการ Oppo Service Center ทั่วประเทศครับ นี่คือมือถือที่ทรงเครื่องมาก ๆ นะครับ แล้วมีราคาในระดับที่เหมาะสม ใช้งานได้ทุกอย่างที่คุณต้องการเลยนะครับ ฟังก์ชันเขาครบรอบด้านจริง ๆ กับ Oneplus Nord 2 5G ครับ